สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟก็จะชวนทุกคนมาทำอาหารเย็นเหมือนเดิมค่ะ เด็กหญิงบิเดียช่วงนี้กำลังเอนี่อยู่ค่ะเอป่วยค่ะน้องก็ไม่สบายดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังยังอ่อนเพลียอยู่ค่ะ ยังพักผ่อนอยู่ค่ะ หลับตลอดค่ะช่วงเอนี่มาช่วงเย็นค่ะห้าหกโมงเย็นหลับอีกแล้วค่ะ ก็ไม่ได้มาช่วยแม่เปิดคลิปค่ะเนาะวันนี้กิฟก็จะชวนทุกคนมาทำนี่แหละค่ะ วันนี้ไก่ย่างค่ะ อันนี้จะทำไก่ให้บิเดียค่ะ ไก่ย่างข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ไอ้หน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวจะซุปหน่อไม้ค่ะ นี่เดี๋ยวก็ต้องรออุ่นก่อนค่ะเนาะ เดี๋ยวกิฟจะมาหมักไก่ก่อนค่ะ หมักไก่แล้วก็จะไปย่างใน air fry ค่ะ เอาแบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็จะผัดไอ้เปรี้ยวหวานค่ะ เปรี้ยวหวานกุ้งให้โรเบิร์ตค่ะ ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ใส่ซีใส่น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ โอ้ย ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวนี่แหละค่ะเนาะ ใส่ซอสที่เราชอบค่ะ ใส่นิดๆหน่อยๆไปค่ะ เดี๋ยวมันจะอร่อยเกิน <laughs> อืมบิเดียก็กินแต่ไอ้นี่ค่ะ ไอ้แพนเค้กค่ะ เมื่อวานก็ทำแพนเค้กให้กิน แล้วก็ก็กินอยู่ค่ะ ชอบหวานๆค่ะ ชอบกินแต่คุกกี้แพนเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นผงกระเทียมค่ะเนาะ ก็เลยกิบอยากอยากจะให้น้องกินข้าวค่ะ ข้าวนี่ไม่กินเลย กินแต่ของหวานๆค่ะ ยังไม่สบายเท่าไหร่ อันนี้พริกไทยค่ะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะ ใส่ให้หวานๆหน่อย อืมนี่แหละค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ หมักเอาไว้เลย หมักเอาไว้ทิ้งเอาไว้สักสิบสิบห้านาทีก็ใส่ air fry เลยค่ะ นี่ซอสเรา <laughs> เอาแบบนี้เลยปลาใกล้ก็นี่แหละค่ะ ได้ไก่มาสองน่องค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะ กรีดให้มันเข้าเนื้อซอสหน่อยค่ะเนาะ อันนี้มันจะเข้าหรือเปล่าเนี่ยให้มีรสชาตินิดนึงค่ะ เด็กจะได้กินข้าวหน่อย <laughs> ไม่กินข้าวเลย กินแต่ของหวานค่ะ ผลไม้ของหวาน เดี๋ยวหมักเอาไว้ก่อนค่ะเนาะ นี่สักสิบสิบห้านาทีค่อยไปใส่หม้อค่ะ นี่ค่ะผ่านไปแล้วค่ะสิบห้านาทีค่ะ เดี๋ยวกิ๊บเอาไก่ไปย่างก่อนค่ะ ในหม้อทอดนี่เลยค่ะเป็นเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวเอาด้านนี้เข้าไปก่อนค่ะ พอดีเลยค่ะสองขา ใช้ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศาค่ะ เดี๋ยวอบไปประมาณนู่นเลยค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีค่ะเนาะเดี๋ยวใส่ก่อน เดี๋ยวซุปหน่อไม้ก่อนค่ะ อันนี้พริกก็คั่วมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ตำพริกก่อนค่ะ อันนี้ของน้องบิเดียซุปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่แต่งาแล้วก็ปลาร้าค่ะ แล้วตำอันนี้ก่อน ของแม่ก่อนค่ะทีนี้ ไม่ได้ซุปนานแล้วค่ะหน่อไม้ ได้มาจากร้านขายของเอเชียเหมือนเดิมค่ะ ขวดหนึ่งก็ร้อยห้าสิบหกสิบบาทนี่แหละค่ะ สี่ยูโรกว่า อันนี้งาก็คั่วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตำ ตำเรียบร้อยค่ะ ตำแบบหยาบๆ ตำใส่งาหอมๆก่อนค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ โอ้ผงนัวค่ะ นิดโอ้พอแล้วค่ะ <laughs> นิดนึง แล้วก็ข้าวคั่วค่ะนี่ ข้าวคั่วชอบมากค่ะกิฟ ตำก่อนค่ะ เมื่อกี้โรเบิร์ตบอกว่าไอ้ควันเต็มไอ้นี่เลยค่ะ เต็มโทรศัพท์ค่ะ ควันออกจากหน่อไม้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ โอ้ยมันพอดีแล้วค่ะ ชิมไปสองรอบแล้วล่ะค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นผักค่ะ ใบหอมค่ะ แล้วก็หอมแขกค่ะเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บคักค่ะ นี่ อยากจะมีเพื่อนกินด้วยกันค่ะเนี่ย อร่อยอร่อยเนาะ เฮ้ยเล็กเกิน พอแล้วค่ะ น้ำลายไหล เทเลย เดี๋ยวไก่ของเราก็ไอ้นี่แล้วล่ะค่ะ อีกประมาณสิบนาทีค่ะ ก็เสร็จเนาะ เดี๋ยวจะไปผัดเอ กุ้งให้โรเบิร์ตค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานกุ้ง หกค่ะ เราค่อยเช็ดออกเอา นี่ เราเช็ดออกก่อนค่ะนิดนึง อันนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ที่ผสมกัน ทาให้หวานๆก่อนค่ะ วันเขาดาวทำแล้วก็อุ๊ยอร่อยค่ะ มีแต่คนบอกว่าอร่อยหวานดีค่ะ <laughs> หวานน้ำผึ้งนี่แหละค่ะ ทาให้ทั่วๆก่อน หอมมากเลย บีเดียจะชอบหรือเปล่าไม่รู้ค่ะวันนี้ เดี๋ยวเอาไปอบอีกสิบนาทีค่ะ นี่ค่ะไก่ของเราค่ะ สุกแล้วค่ะ เกือบไหม้เลยค่ะทีนี้ นี่ อบไปทั้งหมดประมาณประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ ไม่ใช่ค่ะ ยี่สิบห้านาทีค่ะเนี่ย นี่รสชาติจะเป็นยังไงคะเนี่ย ผัดเปรี้ยวหวานของโรเบิร์ตก็สุกแล้วล่ะค่ะเนี่ย ผักก็น่าจะนิ่มพอดีแล้วค่ะ แกชอบผักนิ่มนิดนึงค่ะ อืม ใส่ไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยค่ะ เรียบร้อย ซอสก็ซอสไทยเราเหมือนเดิมค่ะ ซีอิ๊วขาวนะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาล แล้วก็ไอซอสมะเขือเทศค่ะเนาะ กิฟใส่เหมือนเดิมนะคะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีซุปหน่อไม้กับไก่ย่างค่ะ นี่ของวิเดียมีข้าวเหนียวด้วย
มามาน้ำปลา
เอาน้ำปลาอะไรนี่ไงน้ำน้ำปลาร้า
น้ำมาอยากเอาน้ำปลา
อ่ะสวัสดีคุณลุงคุณป้าสวยๆหน่อยลูก สวัสดีค่ะ อ๋อ ได้นอนตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นแล้วใช่ไหมคะ
อือ
โอ้นอนตั้งแต่กี่โมงวิเดียบ่ายสองเลยค่ะ อ่ะ smakelijk eten ค่ะ
Ja, smakelijk eten.
ผัดเปรี้ยวหวานของป๊าป๊าโรเบิร์ตค่ะ
Sawadee krap.
มาม่าอยากเอา
เออทำแบบนี้ลูก ทำแบบนี้ จ้ำน้ำปึ๊บปึ๊บ
อ่า
เดี๋ยวไก่เราต้องตัดก่อน
Het ziet er mooi uit, veel kleuren.
น้ำซุปของบิเดียนี่
Media.
แบบว่าอร่อยมากค่ะน้ำซุปป๊าป๊าเอาไก่ไหมวิวใหญ่อกกิ๊บ
Ah, eten jullie eerst maar, ik heb
อี วิวเอากิบ
zo
โอ้บิเดีย
een klein stukje.
ไอบิเดียก็เอาไก่ขาไก่เป็นยังไงสุกไหมคะ
Even proeven.
อืม
Ik ben benieuwd. Even proeven.
โอ้สุกบิเดียหนังไก่เดี๋ยว
Hoi.
เดี๋ยวขอดูไก่หน่อย สุกค่ะเอาให้ป๊าป๊าหนึ่ง ขา
Dank je.
ของบิเดียก็เอาหนึ่งขาไหม ตัดลายไหนนี่ตัดไม่ถูก อืมนี่ค่ะ
Bidia kan goed eten.
เออของบิเดียนี้ นี่ค่ะของแม่เดี๋ยวค่อยนี่ค่ะ
Ziet er lekker uit.
อย่าได้เกิดสูตรเม็ดเอโฮนหนึ่งหวานน้ำผึ้งมีหนังไก่ด้วยโอ้กินอะไรเมื่อกี้กินอะไรลูก
แค่ก่อน
แครอทป้าดบิเดียกินแครอทค่ะทีนี้โอ้ ย
Goed zo, hey.
เฮลขุดบิเดียสาธุเลยค่ะแม่
Goed eten.
หนึ่ง
มันร้อนไหมอืมบิเดียนี่หนังไก่ดูมาม่าให้
Kippetje.
น้ำ
อืมเขาจับแบบนี้
โอเค
อืม
เรียนดิ
Kan niet wachten, niet te heet, hè?
หิว Hele dag alleen eh, drie eh, snee brood met Nutella gegeten.
Ik denk dat Bidia is op dieet, hè?
เมื่อ เช้า
Ze eet weinig, maar wel lekker.
อืม เมื่อเช้าไอ้บิเดียกินแต่ขนมปังสามแผ่นค่ะ กับไอ้นูเทลล่ากับช็อกโกแลตค่ะ เขากินแต่แบบของหวานๆค่ะ เมื่อวานก็อะไรบิเดีย pannenkoek ใช่ไหม วันนี้เอาหนังไก่ไปก่อนเลยค่ะ กับข้าวเหนียวหนักๆหน่อย
Maar papa eet vier stukken brood. Eentje meer.
อืม ป๊าป๊าก็กินเล็กเกิดป๊าป๊า
Ja, heel lekker. Heerlijk.
เนี่ยหนังอร่อยไหมลูกหวานไหมน้ำมาม่าใส่น้ำผึ้ง มันเคี้ยว
Wil je ook proeven van papa?
เอาป๊าป๊าได้ใส่เฮลเล็กเกิดได้ใส่ฟินเซอร์เล็กเกิด
Wil je een garnaaltje van papa?
เอาไหมป๊าป๊าทำเฮ้ยซุปหน่อไม้ไปเดียวขอใช้มือคำใหญ่ๆเลยค่ะทีนี้แซ่บ คัก
Oh, je hebt de mond vol.
อืมอืมแตงกวาใบสะระแหน่ค่ะโรเบิร์ตได้มา นิดเดียว
Wil je deze proeven? Garnaaltje?
อีกเป็นบางเส
Nee? Hoeft niet hoor.
อืม
มามา
อืมโอ้ยดีใจแล้วค่ะแม่ไข้เหลือสามสามสิบเจ็ดค่ะสามสิบหกเนาะวัดล่าสุดสามสิบหกจุดห้าไปเดียวไข้นี่หายแล้วค่ะแต่เหมือนน้องเขาอ่อนเพลียค่ะมาใส่อิสเบกสลับนะเดสเกียลังสลับหกวันห้าห้าวันแล้วค่ะ
Ja, we moeten een beetje aansterken.
อืมอืมก็อืมอืมหนังไก่อย่างเดียวเลยลูกอืมมันหวานไหมลูกแม่ก็ยังไม่ชิมค่ะนี่ยังไม่ชิมเลยค่ะพูด ผิดพูดถูกแล้ว
Lek- lekker met, met uh, cashewnoten.
ยะ
Hm.
อืมแต่มันหวานกิ๊บเฮลเล็กเหรอ
Ik hou van cashewnoten. Ja, ik ga zo proeven.
โรเบิร์ตบอกว่าใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อยมากค่ะป๊าป๊าชอบไปเลยดูเยี่ยมเฮลเล็กเหรอลุยเลยแม่อ่ะอืม
น้ำ
เอาน้ำเปล่าแล้วอันนี้เอานี้คำนี้ก่อนได้ไหมลูก
น้ำปลา
อืม Ik heb jullie saus ook daar.
Oh, lekker.
นะ
Zoet, hè?
เอาค่ะซอสพริก
Prik.
อ่ะน้องบิเดียเอากลับมาใหม่นี่ลูกอ่ะอันนี้อ่ะไก่จะกินเองเหรอ <laughs> หนังไก่ฟื้นไข้ค่ะเนาะหิวเลยทีนี้ซุปหน่อไม้กระแซ่บแซ่บจ้ะ
Een drumstick, Bidia.
<laughs> อืมเล็กเกินน้องไม่ต้องหัวหนึ่ง เอ
En met chilisaus.
อบิเดียมันดำหรือเปล่าตรงนั้นดึงออกเลยลูกดึงออกเลยดึงกัดเออแล้วก็ข้าวใส่ด้วยลูกนิดเดียวเออข้าวใส่ด้วยนี่มันเหมือนดำๆเลยตรงนี้มันเป็นอะไรดำๆไม่เหรออืมนี่มันเหนียวอันนี้ตรงนี้มันเหนียวให้มาม่ากินเนาะ บิเดียเอาหนังไปเอาอีกไหมหนึ่งหนังไก่ โกหกบิเดียไม่ได้เลยว่าตรงไหนอร่อยไก่เนี่ย
Lekker, Bidia?
<laughs>
Zet. Of aroy?
อร่อยมากเลยใส่เอโซคุด
Mooi.
กินดีมากเลยค่ะป้อนไม่ทันเลยวันนี้ เอามาป้อนไม่ทันเลยกินซุปหน่อไม้ไม่ทัน แม่ก็หิวข้าวค่ะ <laughs> ดูบิเดียทั้งวันค่ะวันนี้ เล่นด้วยกันทั้งวัน ทั้งเตรียมของค่ะแล้วก็ทำกับข้าวตอนเย็นทุกวันนะคะกิ๊บ อู้ร้อน เคี้ยวก่อนลูก ไม่รีบค่ะไม่รีบขอให้กิน นี่หนังไก่ยังหวานเลย อ่ะเป่าแล้ว เอา เอายังไงเนี่ยคำนี้เนี่ยอ่ะ วางไว้ก่อน เอาแล้วปีเดียข้าวติดมือแล้ว ใช้ส้มแล้วค่ะทีนี้ ซุปหน่อไม้ใส่ข้าวคั่วค่ะใครไม่เคยใส่ต้องใส่ค่ะ <laughs> ต้องลอง แซ่บเหมือนเหมือนลาบหน่อไม้เลย เฮ้ยยังไง
Eet Bidia ook bamboe salade? Bidia? Of niet?
กินไหม
Nee?
จ้ำแบบนี้ก็ได้ป๊าป๊าทำหนูกินไหมป๊าป๊าทำ ไหม ฮับจ้ะ เนี่ย เอาไก่เลยลูก
มา
เอาอะไรลูก
Geen zin, Bidia.
มาม่ามาม่าข้าว อยากจะเอาน้ำปลา
น้ำปลามันเค็มลูกอันนี้มันหวานแล้ว เด็กไม่สบายเขาไม่ให้กินน้ำปลามันจะเป็นโรคไตเดี๋ยวต้องไปหาหมอ
ยังไม่ต้องหาหมออยากตี หมอ
อยากตีคุณหมอไม่ได้ใครกิ๊บสินักเลงจะอยู่นี่เฮ้ยไปตีคุณหมอยังไง
โอ้ มาม่า
<laughs> ไม่ได้ลูกใครบอก คุณหมอช่วยเด็กๆนะลูกจะไปตีคุณหมอแล้วค่ะทีนี้โอ้ยไม่ได้นะทีเดียวเว้ย ทำไมนักเลงคือพอจะนะพี่ <laughs> ป๊าป๊าบิเดียบิวด็อกเตอร์สลัน
Dokter? Welke dokter?
มาร์กนี่นะลูกนะ
Dokter Bing?
Omdat ik zei, vis mag niet eten. En de moet naar ziekenhuis. De jouw kidney is kapot. มันเป็นโรคไต
มาม่า มามี
Moet lief zijn tegen de dokter, hè? De dokter helpt.
อื ม
De dokter helpt jou.
อืม
อย่า ด็อกเตอร์เฮลลูกคุณหมอช่วยคนไข้ค่ะจะไปตีคุณหมอไม่ได้ หืมคุณหมอไม่ช่วยหนูนะ เวลาหนูไม่สบาย ขอกินหนังไก่หน่อยไปเดียว หวานอร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ บิเดีย morgen ga naar school. Ga บิเดีย morgen naar school. อันนี้อ่ะ
Ja, toch.
เอาหนังไหมเอาหนังไหมลูก
น้องไก่
<laughs> หนังไก่ Zij wil skin alleen deze.
Ik heb ook nog voor jou, Bidia.
บอกป้าก็มี
Ik heb
Voor Bidia bewaard.
อย่า เคี้ยวกลืนก่อนค่อยเอาลูก อืมหยิบเอาเลย อันแหละอ้ำเลยทีนี้อืม อืม เอาแตงกวาไหม อืม หนัง Is garnalen te droog of niet?
Nee, is prima.
Ja?
Ja.
Mooi. แซ่บบิเดียแซ่บ อยากกินไหม นี่หนังไก่ป๊าป๊าให้บิเดียเหรอ ให้พอบิเดีย
Ja.
เอาไหมหนังไก่เนี่ย <laughs> เอา ป๊าป๊าให้ไหม
Als ze wil. Hm?
พอป๊าป๊าโรเบิร์ตฟันป๊าป๊าโรเบิร์ต
เอาน้ำ
เอาน้ำก่อนเลยลูกอ่ะวางไว้ก่อน โอ้กินข้าวได้หลายคำเลยเนาะ ป้อนไม่ทันเลยค่ะวันนี้ ข้าวเหนียวกับหนังไก่ย่าง <laughs> เอาเอาอีกคำหนึ่งลูกแล้ว
อืม
แม่ก็ทั้งเผ็ดค่ะทั้งข้าวติดมือ เอาเอาซ่อมแล้วไปเดียวเอ้ย
Oh, een velletje.
ไม่กินแล้วเหรอลูก
Een velletje.
เป็นอะไร อิ่มแล้วบอก
Ik wil alleen deze een.
Hm?
วัดไปเยอะ เอาขากันไหม
Hoe, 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 hoe.
ไหม เอาอะไรลูกบอกป้าป่า โอ้เอาตรงนี้
Een hapje? Nee?
หนังไก่นี่เหรอบิดาอ่ะ อาม ยกนิ้วให้มามาไหมแซ่บปะไปไหนลูกกินข้าวก่อนให้มันอิ่มก่อนกินข้าวก่อนค่ะ
Met wie ga je straks spelen, Bidia?
ไปเล่นกับใครป๊าป๊า ถาม
Met Peppa Pig? Of met Flop?
Ja,
ป๊าป๊าพริก
Papa, mag ik deze die hebben?
Ja, even eten en dan mag je die hebben, ja?
วันนี้เสือ
Fototoestel.
เจ้ากล้องถ่ายรูปยังไงลูกยังกินข้าวไม่อิ่มเลย
Hm?
เอาน้ำผึ้งหน่อยอะไหมโอ้ยอ่า
Oh nee.
นี่จะไปไหนอย่าเพิ่งไปลูกซุปหน่อไม้ซุปสะใจมากเลยค่ะเดี๋ยวไม่หมดนี่ก็ไม่ทิ้งนะคะเนี่ยใส่ตู้เย็นค่ะ <laughs> พรุ่งนี้กินต่อ
Hoppakee.
โอ้ย heb je genoeg rijst of niet?
Ja, ik denk het wel.
Ja?
Mhm.
โอ้บิเดียกินแครอทโอ้ยนี่ไงลูกแครอทกินเลยลูกเยอะๆเหมือนเหมือนอะไรนะอาบีเหมือนเหมือนอาบีที่อยู่ใน YouTube อ่ะเขาชอบกินอืมหมดเลยข้าว Nog meer rijst? Rustig aan.
Ik eet te snel, ik vind het lekker en dan, uh, ik heb trek.
Beetje rijst kan ook, hè?
Beetje, heel klein beetje.
Ja? ไม่พอค่ะจานข้าวตักเยอะมากไม่พอ
Bidia heeft nog kip.
<laughs> เอาหนังเนื้อไม่เอาเอาหนัง
Oh! Lekker.
อ้ำเลยลูกใส่ปากเลยใส่ปากเลยใส่ปากเออนั่น แหละ
Njam, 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 njam.
เอาข้าวใส่ด้วยอ่ะเอาป้าปามามีขาไก่ออกมั้งเดี๋ยวไปเอาข้าวให้ป้าปาก่อนกินเลย
Lekker. Hoi. Heb je een dubbele trui, lekker warm?
Ja,
Hm?
een beetje kou van ochtend.
Nummer negenennegentig. Ja, dank je. Ah.
โรเบิร์ตกินเยอะมากค่ะฮะโรเบิร์ต eet heel veel ถ้าหิวข้าวมานี่ เลิกงานมานี่โอ้โห
Ik heb maar vier brood gehad.
อืม
Dat wij je nog een beetje bewaren.
ขนมปังไม่พอหรอกเนาะมันหิวเร็ว เอาอะไรอีกลูกเอาน้ำไหมเอาดื่มน้ำก่อนโอ้แค่นี้มาม่าก็ดีใจแล้ว กินข้าวเยอะแล้ว Vandaag veel gegeten เนาะ
Wie?
บิเดีย
Oh.
กินข้าวเหนียวแค่นี้ก็อยู่ท้องแล้วลูก เอาอีกไหมเอาอะไรอีก เอาไก่ไหมเอาไก่ไหมเอาอันไหน นี่ไหมอืมเนี่ยอืมไม่เอาแล้วค่ะ
Goed zo, Lydia.
โอ้ยแม่ก็เผ็ดค่ะจน
Wel goed.
เผ็ดแล้วบิเดียบิเดียไม่ได้กินซุปหน่อไม้เป็นเพื่อนเลยวันนี้
Hoppakee.
ข้าวติดปากโอ้ยเลยแล้วทีนี้โอ้ยขออภัยด้วยค่ะใส่ฟินแครอทโชว์แล้วเกอกินแครอทเยอะมากเลย ค่ะ
Wil je deze ook van papa? Robert?
Uh, nee.
Nee?
วันนี้กินแครอท จนแม่ตกใจ
Die is nog lekkerder hoor.
เผ็ดอันนี้บิเดียกินแครอทจนแม่ตกใจเลยวันนี้ <laughs> มันหวานใช่ไหมลูกก็เอาข้าวกับไก่อีกไหมเอาหนังไก่อันนี้ก็มีเอาไหมนี่หนังไก่อันนี้เอาไหมไก่บิเดียดูเอาหนังไก่ก่อนค่ะอุ้ยอ่ะนี่หนังไก่อืมอายะมีไหม
Ik wil straks jouw armen zien, Lydia.
อืม what
Ik denk je hebt chicken skin op je armen.
<laughs> ป๊าป๊าบอกว่าจะดูขอดูหนังก่อนหนังเป็นไก่หรือเปล่าเดี๋ยวไปโรงเรียนถ้าดีขึ้นก็ไปโรงเรียนค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้ไปอนุบาลหนึ่งละไปที่โรงเรียนใหม่ค่ะไปลองไปลองคุณครูให้ไปลองก่อนหกอาทิตย์ค่ะไปหกครั้งค่ะหกอาทิตย์ละค่ะทุกวันจันทร์เดี๋ยววันที่ยี่สิบเนี่ยมกราเนี่ยบิเดียก็ได้ไปลองนะบิเดียค่ะนาเปาโลสโค twintig januari วันจันทร์นี่แหละจันทร์หน้า
De eerste keer, hè? Even oefenen.
ไปครั้งแรกที่โรงเรียนใหม่ค่ะ จะเป็นยังไงไม่รู้ ไปกับน้องนาบี ให้นาบีตามไป เอาไหมไก่ เอาหนังไก่ไหม
Een nootje.
นี่อิ่มละ
อยากก่อน
อยากกอดมาใหม่ยังไงเนาะทีนี้ ไปกินข้าวอยู่ลูก เดี๋ยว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  ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
เดียวคือ
โอ้ยขอกอดมาใหม่แล้วค่ะทีนี้ คือลืดคือลืดแล้วมันก็ไม่ได้กินข้าวแล้วทีนี้ อืม
Wat doet Bidia?
โอ้ย ไม่ได้กินข้าวดีแล้วค่ะทีนี้
Eh.
เด็กน้อยมาแล้วเออ ชอบมาอ้อนแม่ค่ะกินข้าวเสร็จเออ
Even knuffelen.
แล้วเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนถ้างั้น เราบ๊ายบายก่อนเนาะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กน้อยก็มาไอ้นี่แล้วค่ะเนี่ย มาเล่นแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้กินข้าวดีแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย จุ๊บค่ะส่งจุ๊บก่อน
Zo hè.
จุ๊บ คุโช โอ้ยอยากกอดกัน